หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ยมันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T เซลล์ก็เลยบอกเฮ้ยเกราะมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยข้าวไปข้าวอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
คุณผู้ชมครับมีงานวิจัยที่เป็นผลงานของคนไทยวิจัยโดยนักวิชาการของไทยและก็ค้นพบสารสกัดเซซามีนซึ่งเราได้ยินชื่อนี้มานานแล้วนี่เราเชิญตัวผู้วิจัยเป็นๆมาเลยคุณผู้ชมปกติแล้วเวลาเราพูดถึงงานวิจัยเนี่ยเราต้องถามว่าใครวิจัยวิจัยจริงไหมหรือไปอ้างเขามาอีกทีนึงแต่อันเนี้ยคือวิจัยจริงทำเองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศนะครับอาจารย์เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยที่มีความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมเนื้อเยื่อและเซลล์ต้นกำเนิดอาจารย์สอนครับนักเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอาจารย์ที่เราคุยเน้นเรื่องงานวิจัยก็เพื่อที่จะคุยกันในแง่วิชาการ
ครับ
เพราะว่าของบางอย่างเนี่ยพูดปากเปล่าแต่ไม่รู้ว่าตกลงงานวิจัยมันทำมาจริงหรือเปล่ารวมถึงผลลัพธ์ของการวิจัยนี่เป็นยังไง
สารสำคัญที่มีอยู่ในธัญพืชงาเนี่ยคืออะไรเราก็เลยสกัดก็ได้ตัวนี้ออกมา
ครับ มันคือ
เซซามินเป็นสารสกัด
ไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอ
ครับผม
อาจารย์เจออะไรเป็นใน
เช่นเรื่องเกี่ยวข้องกับกระดูกอ่อน
ครับ
เสื่อมสลายกระดูกพวก โอ เอ ที่เขาเรียกว่า โอ เอ ข้อกระดูกเสื่อมกระดูกพรุน
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่วันนี้อยากจะอัปเดตก็คือเรื่องของของการที่
อ๋อ
มีงานวิจัยเยอะมากเลยที่บอกว่าเซซามินในงาเนี่ยมันสามารถที่จะเป็น anti-cancer ได้ก็คือต้านมะเร็งได้
เหรอ
แต่คนยังไขปัญหาว่ากลไกจริงๆของมันเนี่ย
มันต้านจริงไหม
มีอะไรบ้าง
มันต้านจริงไหมใช่ไหม
มันต้านจริงไหมกลไกมันคืออะไรมะเร็งเนี่ยมันเก่ง
อืม
มันมีการแสดงออกของโมเลกุล พี ดี แอล วัน เนี่ยเยอะมาก
ครับคุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆนี่เซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง
พี ดี แอล วัน คืออะไรเหมือนเกราะมัน
เหมือนเกาะมันมันสร้างขึ้นมา
สร้างเกราะมาคุ้ม
ครับ
ป้องกันเฮ้ยเดี๋ยวใครลุกลานเกาะกันสู้ไม่ได้
เซลเซลล์เพชฌฆาตก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะว่าติดเกราะ
ติดเกาะ
สิ่งที่อาจารย์ศึกษาคือ
เขาจะพยายามให้เกาะมันหายไป
ทำลายเกราะนี้ก่อนเพื่อจะจัดการไอ้เซลล์มะเร็งในนี้
ครับโดยการใช้แอนติบอดี ครับ
ครับ
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะธัญพืชนี้ง่ายๆแบบเซซามินเนี่ยจะมีผลไหม ก็ก็ลองใส่เข้าไปแล้วคุณวิสาร
เออ ลองทำดูอาจารย์เจออะไรฮะ
<laughs> ลองทำดู แล้วเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยว่าเราค้นพบว่าเซซามินเนี่ยสามารถเป็นลดการแสดงออกของโมเลกุล พี ดี แอล วัน บนเซลล์มะเร็งเต้านมชนิด เอ็ม ดี เอ เอ็ม บี สองสามหนึ่ง ในห้องแลบได้เซลล์มะเร็งบางตัวเนี่ยมันมีโมเลกุลมีเกาะ พี ดี แอล วัน เนี่ย
ครับ
เม็ดเลือดขาวมันก็เข้าไปกินไม่ได้
เพราะมันติดเกราะ
ค่ะ
มันติดเกาะ
เซซามีนเข้าไปทำลายเกราะมัน
ไปไปลดการแสดงออกไปลดไม่ให้มันมีการสร้างเกาะขึ้น
คือเอากล้องจ้องลงไปในเซลล์มะเร็ง
จ้องลงไปในเซลล์มะเร็งเลย
อันนี้ค่ะภาพ
มันเป็นเซลล์จริงๆไม่ใช่ภาพกราฟิกคอมพิวเตอร์นะ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ไม่ใช่เมชั่นไม่ใช่อะไรเนี่ยเป็นภาพ
ไม่ใช่อันนี้คือเซลล์จริงๆ
เป็นเป็นงานวิจัยที่เราภูมิใจว่า
ครับ
หลังจากที่เราใส่เซซามินเข้าไปแล้วเนี่ยเกาะมันหายไปแล้วมันลดลง
อืม
จะเห็นไหมตัวใหญ่ๆนั่นคือเซลล์มะเร็งแล้วตัวเล็กๆนั่นคือเม็ดเลือดขาว มันเข้าเข้าไป
อ๋อ T cell นี่ไอ
รุมกิน
T cell นี่คืออะไร
เซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่มันจะฆ่า
อืม
ที่อยู่ในตัวคน
ที่อยู่ในตัวคนนะฮะ
หน้าที่มันคือ
ไปฆ่าเซลล์สิ่งแปลกปลอมหรือโดยเฉพาะเซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง หลังจากอาจารย์ใส่เซซามีนลงไปเนี่ยมันไปทำลายเกราะของเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
T cell ก็เลยบอกเฮ้ยเกราะมันหายแล้วเข้าไปฆ่ามันเลย
กินโต๊ะเลยเข้าไปฆ่าอันนี้เป็นภาพที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่เราทำขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยคุณวิสาร
อืม
อ๋อ
พวกเราครับเป็นเ
ค่ะ
นี่
ป็นภาพแรกของโลกเลยครับอันนี้
โอ้โหแล้วอาจารย์เอากล้องอะไรถ่ายเห็นไง
ไอ้ เป็นเป็นกล้องที่เขาเรียกว่า Cell Discoverer เซเว่น
อ๋อ
เป็นกล้องที่ราคาสิบแปดล้านบาทคุณวิสาร
อ๋อสมควรแล้วถ้างั้นภาพขนาดนี้สิบแปดล้าน
อืม
สิบแปด
อาจารย์จดสิทธิบัตรยัง
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ไปกี่ประเทศแล้วฮะตอนนี้
ก็คือ cover เจ็ดสิบกว่าประเทศนะครับ
ค่ะ อืมอาจารย์คะในในเชิงทางเอฟเฟกต์กับบางคนบางโรคบางท่านบางกลุ่มนี่มีผลไหมคะเซซามีนหรืองาดำเนี่ยค่ะที่รับประทานไม่ได้อะค่ะ
อ๋อครับ
ผมทำวิจัยมาทำพัฒนาผลิตภัณฑ์มาแปดปีเก้าปี
แปดปีเก้าปี
มีไม่เกินห้าราย ที่แพ้งา
อ๋อ แพ้งาก็คืออาจจะ
แพ้
อืม
แพ้ธัญพืชแพ้ถั่วอะไรของ
น้อยมากเลย
อ๋อ
เขาเองใช่ไหมคะ
คือน้อยมากก็มันมีบางคน
อ่ะคือแพ้ของตัวเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น
ครับ
allergy ที่ที่เขาเขาแพ้งา
ครับ
เราเราก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องไปหาอย่างอื่นทาน
จะเจอไม่บ่อยอีกอันหนึ่งอาจารย์เร็วขึ้นมันสะสมในตับในไตไหมกินนานๆเฮ้ยไตเรามีปัญหาหรือเปล่าตับเราเป็นไง
เนาะ โอ้ pharmacokinetic อันนี้ทำหมดเรียบร้อยมัน half-life ไม่เกินเจ็ดชั่วโมงมัน
อืม
ขับออกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เขาทำวิจัยหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อมันแสดงว่าถ้ากินนานๆนี่ไม่
ไม่มี มันมันไปปกป้องตับกับไตด้วยฮะ
เหรอ
ครับเป็น reno renoprotective effect เป็น hepatoprotective effect
อ๋อ ครับ
แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงคือตอนนี้ผมทำในสัตว์ทดลอง
ครับ ครับ
ที่เป็นมะเร็งมะเร็งตับแล้วตอนนี้มันมันดูเหมือนจะป้องกันมะเร็งตับได้
วิจัยที่สำคัญคือคุณผู้ชมนี่คือของไทยนะครับคนไทยคิดเองยุ่งหน่อย
งานวิจัย หมดร้อยเปอร์เซ็นต์
วัตถุดิบก็เป็นของคนไทยด้วยนะครับ